ค่ะก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ค่ะเรามาจากกลุ่มประชาธิปไตยนะคะ กลุ่มเรามีความคิดว่าเราจะทำเป็นคลิปสัมภาษณ์ นักเรียนแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องที่เราสัมภาษณ์นะคะก็คือเกี่ยวกับประชาธิปไตยเนี่ยแหละค่ะก็ อย่างง่ายๆเลยนะคะก็เราก็จะมองถึงเรื่องของการเลือกตั้งค่ะก็จะมีทั้งกีฬาสีแล้วก็ประธานนักเรียนนะคะที่เป็นจุดใหญ่ๆแล้วก็จะมีในเรื่องส่วนของสิทธิและเสรีภาพพวกหน้าที่ของนักเรียนในโรงเรียนค่ะแล้วก็ มีเรื่องในเรื่องของกฎระเบียบค่ะก็จะถามความคิดเห็นนะคะแล้วก็เราจะทำเป็นคลิปค่ะโพสต์ลงใน YouTube ค่ะแล้วก็เราก็จะทำการสรุปคลิปอะค่ะแล้วก็ สรุปแล้วก็จะเน้นแล้วก็เราจะให้ความรู้แทรกลงไปในคลิปด้วยค่ะ
ค่ะโดยกลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปสัมภาษณ์นะคะ ก็เป็นนักเรียนและบุคลากรรวมกันทั้งหมด 50 คนค่ะ โดยสอบถามคลิปละ 1 หัวข้อค่ะ แล้วก็จะนำการสัมภาษณ์ทั้งหมดมาสรุป แล้วก็ให้ความรู้ตอนท้ายค่ะ
ค่ะแล้วช่วงเวลาที่เราคิดว่าจะดำเนินงานนี้นะคะก็คือ1ปีการศึกษานี้ค่ะ แล้วจุดประสงค์ที่เราจะทำนะคะก็เราจะทำเพื่อให้ทุกคนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เสนอความคิดเห็นของตัวเองแล้วก็ได้ให้ความรู้ในส่วนของประชาธิปไตยนี้ด้วยค่ะ ค่ะแล้วกลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ